กระพงหลงทางครับพี่น้อง มื้อนี้กระพงหลงทางนะครับเนาะ ต้มแซ่บกระพงครับ ต้มยำกระพงพี่น้อง มาครับ ของฝากจากสมุทรสาครนะครับนะ จากเสี่ยวนะครับ เสี่ยวฮักเพิ่นซื้อมาฝากพี่น้อง นี่ครับ เพชรเป็นตัวครับ มันแยกมาเลยเนาะครับเนาะ แยกมาเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะครับนะ มาต้มเอาแบบกระพงหลงทางไปเลยวันนี้ เจอน้ำจืดสิเป็นแนวใดครับ มาซิมมันแซ่บนำกัน เครื่องพร้อมพี่น้อง ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่า หอมแดงพี่น้อง แซ่บๆ นะครับ ใส่ผงขมิ้นเข้าไปออกเหลืองอ้อยๆ นี่ครับ นี่พี่น้อง รอเดือดนะครับ เอาปลาลงไป น้ำเดือดพี่น้อง กระพงปรุงเรียบร้อยนะครับ ปรุงเรียบร้อยครับ <laughs> สิเป็นรสดีนะครับ ผงปรุงรส แล้วก็เป็นไอ้น้ำมะขาม มะขามเนาะพี่น้อง น้ำมะขามเปียก น้ำปลานะครับเนาะ แล้วแต่ผู้มัก ซอสนะครับเนาะ แล้วก็งาขาม เฮ้ย บ่แม่นครับ งากันนะครับ มา ใส่เลยพี่น้อง เนื้อปลาครับ เนื้อปลากระพงเอาให้หลงทางไปเลยมื้อนี้ มาน้ำทะเลมาเจอน้ำจืด สิเป็นจังไดครับพี่น้อง คักเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาปรุงกันอีกทีนึงนะครับ เอาแบบจัดๆ เลยพี่น้อง น้ำเดือด ปลาสุกนะครับเนาะ ใส่เครื่องไปพี่น้อง พริกกระเทียมนะครับเนาะ เอาแบบจัดๆ เลยนะ เอาแบบปลากระพงหลงทางไปเลยนะครับ งานนี้ ปลากระพงสมุทรสาครนะครับเนาะ โอ้ เพิ่นแยกส่วนมาอย่างดีครับ นี่ครับ พริกป่นนะครับ คั่วแล้วใหม่ๆ พี่น้อง พริกป่นลงไป จวดจาดไปเลยนะครับนะ นี่ครับ น้ำเดือดนะครับ ก็เก็บตกด้วยผักลงไปนะครับ ปรุงกันทั่วไปพี่น้อง อย่าลืมขาดผงแซ่บผงนัว ผักลงไป พริกทอดของเรานะครับเนาะ นี่ครับ ใส่ใบยี่หร่ารสร้อนแรงนะครับ อัดลงไปอีกพี่น้อง ยี่หร่า ผักแพว คันมีนะครับนะ ผักแพว หอมคักแล้วพี่น้อง แซ่บๆ เลยครับ เอ้ย ปลาเหลืองห่วยๆ มา เอาไปต้มโดนพี่น้อง มันสิเปื่อย นี่ โอเคครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันมา สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ต้มปลากระพงหลงทางพี่น้อง มื้อนี้ต้มแซ่บเลยล่ะครับ เสี่ยวไปน้องมาฝากพี่น้องเอ้ย พุ่น ใหม่ๆ เลยครับ นี่ครับ ใส่แบบให้กระพงหลงทางเลยนะครับ เครื่องอีสานเฮาเลย ใส่กับข้าวเจ้าฮ้อนๆ พี่น้อง ข้าวก็ฮ้อน อันนี้ก็ฮ้อนนี่ครับ นี่ครับ เป็นไงพี่น้อง ผัก ปลา กระพงสมุทรสาครนะครับนี่สมุทรสาครพี่น้อง ใช้แต่เนื้อมันพี่น้อง เนื้อเบื่อเราทิ้งพี่น้องเอ้ย นี่ครับเน้นเนื้อครับเน้นเนื้อ นี่ครับ เดี๋ยวกลางให้ค่ะคอพี่น้องเนาะ ใส่กับข้าวเจ้าเลยพี่น้องเอ้ยต้มแซ่บ กระพงหลงทางนะครับนะ ใส่ใบยี่หร่าเข้าไปนี่ จดจ่าได้แล้วพี่น้องลองมึงด้วยครับเด้อ